สันภัตตาหารเช้าครับอยู่บ้านเลขที่570ครับ570หมู่10เลยครับเด้อ ครับบ้านเลขที่570หมู่10ครับสาธุสาธุไปนำกันครับ สาธุสาธุไปนำกันครับ
โอ้เหมือนใส่เสียมาความน้องโมเลย
ข่อยหาบ่เห็นตัวที่ว่า
ว่า
ข่อยได้ไป
มันทับที่ตัว
ถูกเก่าถูกใหม่
ตู่เก่า
สาธุสาธุไปนำกันเลยครับเด้อเดี๋ยวแอดยิมใส่บาตร
นี่ยืนอยู่ข้างตึก
เอาบ่
ระว่างเลย ใส่บาตรรอบเช้านะครับน้องที่หัวปู่ บ้านเลขที่570นะครับ สาธุสาธุ อย่าลืม570นะวันนี้นะ
โอเค
ใส่บาตรไปเลย
ใช่แล้วครับ570นะ หมอลำก็มาแล้วนะครับหมอลำ
สวัสดีครับ
แอดยิมก็มาแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ ใส่บาตรครับสาธุสาธุนะครับผม ครับ
สวยค่ะ
เจ๊ไทยหรอบ่
ไอ้ตัวไอ้คิดเอากระมังมา
กะละมัง
เก็บของออก
นะครับเด้อ ครับที่ปู่ตาประทานโชค ต่องวดครับกับฝากไปหยิบหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ไปโยม
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตัวมันแน่นอน
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สว
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สาธุสาธุไปนำกันนะครับ
สุปฏิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มะยัง ภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุ
ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
098
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัส
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รวมทำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
รูปสนาม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติปัตมาสีลังวิโสทะเย
วิปติปฏิฆาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพุทธาวินาสายะปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภายะวินาสายะปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังภูตมังคลัง
ไปออมเนาะครับเนาะเอากับพิจารณาดีครับงวดนี้ครับวันที่7กุมภาพันธ์ปู่เฮาสิเต้นให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเป็นบุญตาบ่
ค่ะมื้อนี้ ค่ะ ค่ะ
ครับก็รอชมเพราะว่ามื้อนี้ครับปู่ก็สั่งให้ลูกหลานครับใส่เสื้อมะฮ่อมนะครับเนาะครับชุดมะฮ่อม
ค่ะมื้อนี้แอดยิมรอเลยค่ะ
ครับ ครับครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อครับมาพูดคุยกันเนาะครับแอดยิมกลับกล้องให้เบิ่งครับสลับกล้องนะครับเนาะครับช่วง <laughs> ครับ แต่งชุดโอ้มืดครับแตงโมมืดทั้งพี่ทั้งพี่
ค่ะ แจ้งเลยค่ะยิม
ยิ้มมืด แสงแดด ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับ ครับผม เรื่องบรรยากาศทั้งผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แตงโมกับใส่ชุดมะฮ่อมด้วยมั้ยเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ ทั้งแอดทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับทั้ง Facebook ทาง Facebook ของแตงโมพร้อม
ค่ะ
ของแอดยิมพร้อมครับให้สุขๆมันๆนะครับเด้อได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว
ค่ะ
ครับก็แต่งเพื่อ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ
ค่ะไอ้มื้อนี้มีแจกโรงทานยิ้มบอก FC เนาะ
ครับมื้อนี้ครับมีโรงทานนะครับเด้อมีโรงทานหลายอย่างครับซึ่งเป็นไข่มาแล้วดิครับแล้วก็มันแก้วครับเป็นคุณยายมะลิครับ200,000แตกครับก็ได้เอามันมาแก้วมาเป็นโรงทานส่วนแอดยิมนะครับได้ ความครอบครัวครับได้นำ บักแตง ครับแตงบัวครับของคุณพ่อคุณ เจเหียนหรือว่าของนางน้อยครับเพิ่นเฮ็ด สวนครัวเนาะครับแตงโมเพิ่นเฮ็ดเกษตร
ค่ะ
ครับเพิ่นปลูกแตงครับสดๆจากสวนครับอ่อนๆเลยครับแอดยิมสั่งไว้เหมาเบิดสวนครับพี่น้องได้มาแต่ใดเพิ่นขนมาเบิดเลยครับก็ถือว่าทำบุญ
ค่ะมื้อนี้พี่นิดก็มาเนาะค่ะ
ครับเพราะว่า ครับมื้อนี้พี่นิดสาธิตต้องจันทร์เฮากะมาครับมาร่วมซึ่งร่วมบุญตักบาตรเช้า
ค่ะ ค่ะ
ครับพระคุณเจ้าสองวัดที่แสงโมมานี่ครับสองอำเภอครับที่มา
ค่ะ
สันพระทหารเช้าอยู่หอภูชีพขาวครับหอภูชีพขาวบ้านเลขที่998
ค่ะ ค่ะอย่าลืม570นำเด้อค่ะ
ครับบ้านเลขที่570หมู่ 10ครับผม
ค่ะ
FC ท่านใดมาบ่ได้ครับมาร่วมงานมื้อนี้บ่ได้เอากระตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยครับเด้อครับ
ไป ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญไปกับแม่ครูเฮาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมแม่ครูเฮาเฮ็ดไปครับเพื่อ FC สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศแหละครับที่เพิ่นมาบ่ได้
ค่ะ
ครับคือว่าเฮาได้ร่วมบุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ครับเพราะว่าจัดงานแต่ละเทื่อครับมันก็ต้องใส่ปัจจัย
ค่ะ
ครับผมกับแม่ครูก็นำปัจจัยส่วนที่ FC ครับฝากมาทั้งช่องแน่ทั้งแม่ครูแน่ครับ
ค่ะ
ได้สร้างบุญนำกันเพิ่งถวายพระคุณเจ้าจังซี่ครับก็ถือว่าได้เฮ็ดบุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับบุญใดก็เป็นบุญงานล่ำหมู่บ้านร่มเย็นสาม